สิ่งสำคัญคือ เราต้องเหยียบที่แป้นวางเท้าแล้ว ให้ล้อเดียวเนี่ยกระดกมาติดที่ข้างหน้าแข้งของเรา ให้มีความมั่นคงนะครับถ้าเราปล่อยโล่งๆอย่างนี้จะไม่ได้ บนล้อเดียวไปได้ จากนั้นก็ค่อยๆไต่กำแพงไปนะครับค่อยๆใช้มือลากไป อาจจะแตะเบาลงหรือให้ ปล่อยมือนานขึ้นพยายามทรงตัวให้ได้พยายามไปให้ไกลที่สุดไปให้ถึงเสาได้มากที่สุด บางคนจะกางแขนก็ได้บางคนไม่ต้องกางแขนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับผลักออกไป โน้มตัวข้างหน้านิดนึง เอาละครับ สำหรับคนที่มีความชำนาญมากขึ้นแล้วต่อไปเราก็จะขึ้นล้อเดียว โดยใช้ขาข้างหนึ่งเหยียบที่แป้นวางเท้าอีกข้างหนึ่งยันพื้นนะครับ ให้ล้อเดียวเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ทำแบบนี้ก่อนนะครับ สิ่งสำคัญคือ เราต้องเหยียบที่แป้นวางเท้าแล้ว ให้ล้อเดียวเนี่ยกระดกมาติดที่ ข้างหน้าแข้งของเรา ให้มีความมั่นคงนะครับถ้าเราปล่อยโล่งๆอย่างนี้จะไม่ได้ ต้องเหยียบให้ติด นะครับ ลองดูใหม่นะครับ ดันไปข้างหน้าเหมือน เหมือนตอนเวลาที่เราหัดขี่จักรยานนะครับพอมั่นใจก็ขึ้น ถ้าจะล้มก็ปล่อยขาลง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ขึ้น ถ้าทรงตัวไม่ได้ก็ปล่อยขาลง พยายามทำให้ได้นานขึ้นนะครับ นานขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ไกลขึ้นเรื่อยๆ อาจจะกางแขนหรือไม่กางแขนก็ได้ ในตอนแรกเรา ไปทางตรงก่อนนะครับอย่าเพิ่งเลี้ยวเพราะเพราะจะล้มได้ ดูอีกทีนะครับดันขึ้น เมื่อมีความชำนาญแล้วในทางตรงนะครับต่อไปเราก็จะมาหัดเลี้ยวเหยียดขาซ้าย ขาขวาจะเป็นขาที่ประคองเครื่องเมื่อเลี้ยวซ้ายได้แล้วต่อไปเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาก็งอขาซ้ายเหยียดขาขวา